มาดูข่าวสารภายในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬกันนะคะ เนื่องจากวันหยุดยาวที่ผ่านมานะคะ พุทธศาสนิกชนหลายท่านนะคะ ได้ไปทำบุญเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ได้แก่วันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษานะคะ วันนี้ทางสวทบึงกาฬจึงขอถือโอกาสนี้นะคะ นำบุญมาฝากคุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนะคะ ได้นำชาวพุทธศาสนิกชนทำบุญตักบาตรถวายเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝน เนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา สืบทอดพระพุทธศาสนาและปฏิบัติบูชา ถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ โดยที่วัดป่าสุดเขตแดนสยามนะคะ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ นายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนะคะ เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตร สัปดาห์ส่งเสริมการเผยแพร่พระพุทธศาสนา เนื่องในวันเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีนายนครสิริปริญญานันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ นายวินัยโตเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ นายธีรพลขุนพานเพิง นายอำเภอเมืองบึงกาฬ นางอ่อนอนงโตเจริญ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬ ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนร่วมในพิธี ท่ามท่ามกลางบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน แล้วก็มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยกิจกรรมก็ประกอบไปด้วยการสวดมนต์ไหว้พระ เจริญจิตตภาวนา อาราธนาศีล ถวายภัตตาหาร ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ผ้าอาบน้ำฝน เทียนพรรษา และร่วมการทำบุญตักบาตรนะคะ ข้าวสารอาหารแห้ง คณะสงฆ์ สิบสี่ รูป พร้อมร่วมการอธิษฐานจิตและถวายธูปเทียนดอกไม้แด่พระรัตนตรัยเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะสำหรับวันอาสาฬหบูชานะคะ ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปด ถือเป็นวันหยุดราชการนะคะ เป็นวันหยุดราชการไทยหนึ่งในวันสำคัญของศาสนาพุทธ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาเป็นครั้งแรกแก่ปัญจวัคคีย์ เรียกว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนะคะ วันอาสาฬหบูชาตรงกับวันเพ็ญเดือนแปด และถือเป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบบริบูรณ์ คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ทั้งนี้เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญนะคะ ที่เกิดขึ้นในศาสนาพุทธสามประการ หนึ่งก็คือเป็นวันที่มีการประกาศศาสนาเป็นครั้งแรก มีการแสดงพระปฐมเทศนา หรือธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนะคะ ซึ่งเป็นสัจธรรมที่พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนะคะ ทรงตรัสรู้ สองก็คือเป็นวันที่เกิดพระรัตนตรัยครบองค์สาม ก็คือพระพุทธรัตนะ พระธรรมรัตนะ แล้วก็พระสังฆรัตนะ สามก็คือเป็นวันที่พระอัญญาโกณฑัญญะนะคะ ได้ดวงตาเห็นธรรมหลังจากฟังปฐมเทศนาจบค่ะ สำหรับวันเข้าพรรษานะคะ ก็เป็นวันที่พระสงฆ์เถรวาทจะอธิษฐานว่าจะพักประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่งตลอดระยะเวลาฤดูฝนที่มีกำหนดเป็นระยะเวลาสามเดือนตามที่พระธรรมวินัยบัญญัติไว้ค่ะ โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่นหรือที่เรียกติดปากกันว่าจำพรรษานั่นเองค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเอาบุญมาฝากนะครับคุณผู้ฟังนะครับ
ใช่ค่ะ